ค่ะ
อยากดูน้องเฟย่าอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะมื้อนี้มื้อนี้แม่ครัวบ้านนอกบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกมาเฮ็ดบุญให้พี่สะใภ้เนาะค่ะ เอ่อมาเฮ็ดเอ่อเฮ็ดแล้วล่ะค่ะแต่แต่กลางเว็นเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายเนาะค่ะค่ายุ่งค่ายากเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็เลยก็เลยสิมาถ่ายตอนกินตอนเย็นเนาะค่ะเนาะตอนเย็นตอนเย็นมากินข้าวกันเนาะค่ะ กับข้าวเฮาก็สิประมาณนี้เนาะค่ะก็สิเอ่อมีเอ่อ คือคือเฮากินแบบแบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะบ่ได้กินหรูหราเนาะค่ะเนาะกินแบบนี่ล่ะค่ะ ก็สิมีเอ่อส้มตำเนาะค่ะอันดับแรกเนาะ อันดับแรกของเฮานี่มีมีตำบักหุ่งเนาะค่ะพี่น้องก็สิมีเอ่อแบบว่ากิน ต้มไก่เนาะค่ะแล้วก็สิมีแบบว่า
จะเป็นจากต้น
นี่ค่ะโตเด็ดของเฮาเลยค่ะไก่ดำบ่แม่นไก่ย่างเนาะค่ะพี่น้องโอ๊ยมันคือดำแต่ค่ะพี่น้อง
เอามันคือมืดนะ
โอ๊ยมันไหม้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เออเติมแสงเติมเติมแสงเติมแสง
บ่มีหยังเนาะค่ะก็สิมีการ เอ่อก็สิมีการกินแบบว่าเอ่อสังสรรค์แบบ เลี้ยงกันเนาะค่ะแบบว่าก็สิมีเหล้ายาปลาปิ้งหรือเบียร์นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเออพี่น้องมาเอ่อพี่น้องร่วมญาติเนาะค่ะปู่ย่าปู่ย่าตายายมาเนาะค่ะเนาะมาจากบ้านนอกเนาะค่ะมาจากจังหวัดยโสเนาะค่ะ นะก็สิมากินกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเออ
อันนี้ไก่
ก็สิมี
ไก่ไม่ไหม้ครับไก่ไม่ไหม้
เออไก่ไม่ไหม้ลูกเขยว่าเนาะค่ะวันนี้ก็มาเนาะลูกเขยลูกสาวแล้วก็สิมีเอ่อน้องพอน้องพอก็มาเนาะค่ะ นี่ค่ะน้องพอเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีนะคะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะเออเนาะนี่ก็สิน้องสะใภ้แม่ครัวบ้านนอกเนาะค่ะสวัสดีนะคะคุณย่าน้องเฟย่า บ้านนี้ก็คุณยายนะนี่ก็น้องพอคนสุดท้องเนาะค่ะน้องพอคนฟัดสวัสดีนะคะคุณยายค่ะอย่ามัวแต่กินนะคะอันนี้ก็ลูกสาวนะคะลูกสาวสวัสดีนะคะแม่ครัวบ้านนอกก็สิบ่ใครได้เห็นบ่ใครได้เห็นหรอกค่ะบ่ใครได้เห็น บ่ใครได้เห็นลูกสาวหรอกค่ะแต่ว่านี่ก็ลูกเขยเนาะค่ะลูกเขยแม่ครัวบ้านนอกนะคะเนาะ
สวัสดีครับผม นานาดำนาดำ
บ่บ่ใครเพราะว่าเออบ่ เออเออ เออนี่ก็น้องชายแม่ครัวบ้านนอกเนาะค่ะเนาะเออค่ะค่ะโอเคเนาะค่ะเนาะอ่าก็เป็นคุณอ่าเป็นสามีของคุณย่าน้องเฟย่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอย่าลืมติดตามช่องของน้องอ่าคุณย่าน้องเฟย่าในเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกำลังเปิดเอ่อเปิดช่องใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะอย่าลืมติดตามในเด้อค่ะ นะคะ ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้แม่ครัวบ้านนอกก็สิบ่เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเพราะว่ากับข้าวทุกทุกอย่างนี่ก็ คือมาจากร้านอาหารเนาะค่ะแต่ว่าตำบักหุ่งนี่ตำเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อ่าแม่ครัวบ้านนอกก็สิขอจบ ขอจบคลิปไว้ไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมติดตามแม่ครัวบ้านนอกได้เด้อเด้อค่ะน่ะเห็นบ่เว้าหลายแม่ครัวบ้านนอกก็ลิ้นพันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่ครัวบ้านนอกก็ลิ้นแม่ครัวบ้านนอกก็ลิ้นพัน แม่ครัวบ้านนอกก็ลิ้นพันจักหน่อยอาจสิมีอ่าดื่มเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเพราะว่าพี่น้องมาเจอกันนะคะค่ะขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ